ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเรียนเชิญทุกๆท่าน ได้มาพบและสัมผัส กับบรรยากาศการแสดงสดด้านหน้าเวที
รำวงบ้านฉันครับผม
ในรูปแบบของรำวงย้อนยุคเพชรบุรี กับน้องๆนางรำ ทั้งสามเวทีสามคณะ และพวกเราวงดนตรี มังคุดเพชร โปรโมชั่น กราบสวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับผม
รำวงบ้านฉันครับผม
ค่ำคืนนี้ต้องขอขอบคุณนะครับผมพี่เนมดอนผิงแดดนะฮะ สำหรับผู้ติดต่อประสานงานนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณบริษัทอีซูซุอึ้งวนไตสาขาบ้านแหลมครับขอบคุณสำหรับความไว้วางใจกับพวกเราทีมงานครับ สนใจติดต่องานได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า สอง ห้า เจ็ดครับบริหารงานโดยเฮียยุ่นมั่งขุดเพชร
รำวงบ้านฉันครับผม
พวกเราขออนุญาตรำถวายมือให้กับครูบาอาจารย์นะครับสาธุสาธุ สาธุ
สิบนิ้วพนมคมนมัสการคุณครูท่าน สารพันพรำสอนนาฏศิลป์ลิเกละครย้อนยุคเก่าเก่าที่พวกเราขับขานเครื่องสายและเครื่องหนังตั้งแต่ครั้งโบราณโบราณพวกเราลูกหลานได้สืบสานเรียนกันไปเพราะเป็นความรู้เรื่องนาฏศิลป์ยิ่งใหญ่ พวกเราเรียนไว้เพื่อใช้ทำการแสดง ลูกขอน้อมนำรำถวายมือถือว่าเจตนาลูกๆนี้ ไว้พ่อครูทุกท่านที่มีฤาษีนั้น ทั้งร้อยแปดองค์เลยนะ อีกทั้งครูพักลักจำที่ว่าประสิทธิ์ประสาวิชาความรู้มาให้ เป็นนาฏศิลป์ร่ำเรียนยิ่งใหญ่ พวกเราเรียนไว้เพื่อใช้เรียงครอบครัว ผิดพลาดพลั้งไปก็ขออภัยเถิดนะ ลูกนี้จะขอรำให้พ่อชม ชมแล้วให้พ่อให้พรด้วยนะ ทุกคนมีค่าให้ชื่นชมรำเรียนเพลงไว้ให้ค่ายคืนคม จะนำให้ชม ด้านหน้า เวที ลูกขอน้อมนำรำถวายมือถือว่าเจตนาลูกๆนี้ไหว้พ่อครูทุกท่านที่มีฤทธินั้นทั้งร้อยแปดองค์เลยนะ อีกทั้งครูพักลักจำที่ว่า ติดพระตาวิชาความรู้มา เป็นนาฏศิลป์ร่ำเรียนยิ่งใหญ่ พวกเราเรียนไว้เพื่อใช้เรียงครอบครัว ผิดพลาดพลั้งไปก็ขออภัยเถิดนะ ลูกนี้จะขอรำให้พ่อชม ชมแล้วให้พ่อให้พรด้วยนะ ทุกคนมีค่าให้ชื่นชมรำเรียนเพลงไว้ให้คลายคืนคม จะนำให้ชมด้านหน้า เวที
รำวงบ้านฉันครับผม
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีให้โชคดีสุขเกษมเรมปีและขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมปีและขอให้รวยขอให้ รวย งานบุญไม่มีใดให้ มีแต่พรให้สวยๆใครมีลูกหญิงลูกชายให้ว่านอนซ้อนง่ายอีกด้วยเงินทองให้เต็มห้องเต็มหอ และถ้าไม่พอก็ขอให้ท่านถูกหวยทุกท่านจงมีราศีผ่องใสให้ทุกจงโยโศกจงไกล อยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีให้โชคดีสุขเกษมเรมปีและขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีให้โชคดีสุขเกษมเรมปีและขอให้รวยขอให้ รวย ชาวนาขอให้รวยใหญ่ ชาวไร่ขอให้รวยด้วยพวงภัยอย่าได้แผ่วพานให้พ้นผ่านในแรงบุญช่วยการหลวงให้เพิ่มขั้นไม่ขาดงานราชก็ให้ไปได้สวยมาช่วยงานบุญกันเยอะไม่เบาขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเรานะไม่ลืมสองเขาติดมือก็มาด้วยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีให้โชคดีสุขเกษมเรมปีและขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีให้โชคดีสุขเกษมเรมปีและขอให้รวยขอให้ รวย
รำวงบ้านฉันครับผม
ครับสวัสดีด้วยนะครับนะสวัสดีนะครับชาวดอนพิดาแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงทุกทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับนะเข้าสู่บรรยากาศงานในค่ำคืนนี้กับทางด้านของยูสุนะครับนะ
ครับ
Mini Smile Day นะครับนะวันนี้จัดโดยยูสุเอิงงวนไตสาขาบ้านแหลมนั่นเองนะครับและอยู่กับพวกเราทีมงานของมังคุดเพชรโปรโมชั่นนั่นเองนะเช่นเคยนะครับนะวันนี้ก็เช่นเคยเลยนะบรรยากาศของงานเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะครับนะวันนี้ท่านใดที่เดินทางมาแล้วก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ
ครับผม บ้านแหลม อ่า ครับผม